ตอนแรกตัดสินใจที่จะต่อเติมบ้าน เพราะว่าต้องการห้องห้องฟิตเนสเล็กๆนะคะ ก็ก็เลยเอาระเบียงบ้านเนี่ยที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ย ก็มาต่อเติมเป็นห้องนะคะ ขนาดมันไม่ไม่กว้างเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยก็เลยคนออกแบบก็เลยใช้ใช้กระจกในการทำผนัง พอใช้กระจกตอนแรกเราก็เลือกใช้ใช้กระจกที่กัน ยู วี นะคะ ก็เป็นกระจกพิเศษกันความร้อน แต่ว่ามันก็ยังไม่พอค่ะมันมันมันแดดมันร้อนมาก ก็เลยจำเป็นต้องติดผ้าม่าน มีผ้าม่านหลายแบบค่ะ ก็ตอนแรกก็ยัง ไม่แน่ใจว่าจะจะจะเป็นยังใช้แบบไหนวัสดุแบบไหน แต่ก็มีคำตอบบ้างอยู่ในใจว่าว่าอยากได้ม่านม้วน เพราะเนื่องจากว่าคือห้องมันมันแคบพื้นที่ไม่มากนะคะ ม่านม้วนเนี่ยน่าจะเก็บ เก็บขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็ดูห้องโปร่ง ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยที่ชอบก็คือมันทำความสะอาดง่ายค่ะ คือใช้ผ้าหมาดๆเช็ดก็หรือผ้าแห้งเนี่ยเช็ดปัดฝุ่นเนี่ยก็ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ความโปร่งแสงของมันการดูแลรักษาแล้วก็แถมยังไม่ร้อนอีกด้วย เพราะว่ามันมันสามารถแบบเลือกเปอร์เซ็นต์ป้องกัน ยู วี ได้ อันเนี้ยคือถูกใจมาก ม่านม้วนที่โพธีเอาวัสดุมาให้เลือกตอนตอนตัดสินใจที่จะใช้ม่านม้วนเนี่ยมีมีหลายแบบมาก มีมีแบ่งเป็นเล่มๆเลย คือถ้าเราต้องการแบบทึบแบบโปร่งแสง วัสดุที่ต่างกัน ก็จริงๆเรามีโจทย์อยู่ในใจอยู่แล้วว่าต้องการผ้าม่านที่มันโปร่งแสง ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกเลือกเฉพาะเล่มที่มันเป็นแบบโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ยังมีอีกว่าให้เปอร์เซ็นต์ส่องแสงเนี่ยผ่านได้ตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแล้วแต่ความชอบและแต่ความต้องการของเรา ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีให้เลือกเยอะ แล้วก็สีสันก็สวยทันสมัยแบบผ้าเองลายผ้าเองก็เรียบง่ายดูดีค่ะ หลังจากติดม่านแล้วรู้สึกไงคือ happy มาก คือแบบทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราคิดก็คืออย่างอย่างที่เห็นนะคะ คือไม่อยากให้ห้องทึบ แต่ว่าเผอิญว่า ห้องนี้เป็นห้องที่หันหน้าเข้าสวนของโครงการ คนก็มีผู้คนเดินผ่านไปบ้าง แต่ว่าคือเราไม่อยากปิดจนทึบ เพราะว่าส่วนที่ดีของตรงนี้คือว่ามันได้เห็นต้นไม้เยอะ มันได้เห็นสวน แล้วก็เราก็ยังอยากเห็นธรรมชาติ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเอ่ออาจจะเห็นเราแล้วรูดม่านปิด แต่ว่าความเขียวความโปร่งของห้องเนี่ยก็ก็ยังมีอยู่ก็คือ happy ตัดสินใจไม่ผิดเลยค่ะ มีอะไรฝากถึงคนที่ต้องการ หาผ้าม่านวอลเปเปอร์หรือม่านม้วน จริงๆเนี่ยเจ้าของบ้านก็คงคงน่าจะมีมีมีโจทย์อยู่ในใจอยู่แล้วว่าว่าแต่ละห้องแต่ละการใช้งานของเราต้องการอะไร ที่สำคัญคือต้องต้องหาที่ปรึกษาหรือว่าหาคนแนะนำที่ ที่ได้คำตอบตรงใจเรา แล้วก็มีคำตอบต่างๆให้เราเลือกคือมีทางเลือกมีข้อเสนอ อันนี้น่าจะสำคัญสำหรับสำหรับการเลือกใช้งานเลือกใช้บริการ ซึ่งซึ่งทางโพธีเนี่ย มีคำตอบแล้วก็นำข้อเสนอมาให้เลือกเยอะแล้วก็เราสามารถเลือกได้จนจนเราพอใจมีอะไรเขาก็แนะนำได้อย่างดียังไงก็แนะนำเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ